ทิ้งอย่างไรปลอดภัยลดเสี่ยงเชื้อโรค กรณีในพื้นที่หรือชุมชนไม่มีระบบการเก็บขนขยะติดเชื้อ 1. เก็บรวบรวมขยะติดเชื้อเป็นประจำทุกวัน ใส่ถุงขยะทั่วไป 2 ชั้น ถุงชั้นแรกที่บรรจุขยะติดเชื้อ ให้ราดด้วยสารฆ่าเชื้อ เช่น แอลกอฮอล์ 70% หรือน้ำยาฟอกขาวลงในถุงเพื่อทำลายเชื้อ 2. มัดปากถุงด้วยเชือกให้แน่น แล้วฉีดพ่นบริเวณปากถุงด้วยสารฆ่าเชื้อ 3. ซ้อนด้วยถุงขยะอีก1ชั้น มัดปากถุงด้วยเชือกให้แน่น และฉีดพ่นบริเวณปากถุงด้วยสารฆ่าเชื้ออีกครั้ง ขยะที่ผ่านการทำลายเชื้อแล้ว ให้ประสานและนำส่งอปท.ในพื้นที่เพื่อนำไปกำจัดเป็นขยะทั่วไป หลังจากที่เราทิ้งขยะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช